โตมากับเมนูนี้เลยก๋วยเตี๋ยวราดหน้าหมูสับแม่ชอบทำให้กิน
ก๋วยเตี๋ยว
แม่ตุ้ยจะหมักหมูสับกับซอสฝาเขียวตราภูเขาทองนี้ขึ้นชื่อเรื่องหมักเข้าเนื้อใส่พริกไทยอีกสักหน่อยเคล้าให้เข้ากันดี
ขวด และ คลุก
วันนี้ได้เห็ดฟางมาถูกมาก ตุ้ยไปซื้อตอน2 ทุ่มใบแดงได้มาเกือบ1โลเทศหั่นไม่เอาไส้นะคะเตรียมหั่นหอมใหญ่กุ้งสดและกระเทียมสับเริ่มผัดเส้นใหญ่ก่อนซีอิ๊วดำเพิ่มสีสันตุ้ยชอบกินเส้นใหญ่พี่สาวชอบกินเส้นหมี่ผัดเส้นเสร็จแล้วก็มาผัดกุ้งสด
หนึ่ง มะเขือ และ ใส่ แม่ ใส่
น้ำมันที่เหลือจากการผัดกุ้งก็เอามาผัดกระเทียมสับใส่หมูบดเติมน้ำเปล่าไปสักหน่อยหมูจะได้ผัดง่ายเริ่มสุกก็ใส่ผงกะหรี่และหอมใหญ่นี่คือกลิ่นหอมมากทุกอย่างเลยค่ะหอมใหญ่สุกก็ใส่มะเขือเทศเห็ดฟางเราจะปรุงรสชาติด้วยซอสฝาเขียวภูเขาทองเพิ่มความนัวและกลมกล่อมด้วยซอสหอยนางรมภูเขาทองตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะตอนนี้ยิ่งผัดก็ยิ่งหอมหอมพอเข้ากันดีก็เติมน้ำเปล่าสีด้วยซีอิ๊วดำรอให้น้ำเดือดทุกอย่างสุกดีจะเติมน้ำแป้งมันลงไปค่ะบอกราดหน้าหมูสับไม่ต้องใส่น้ำเยอะปิดท้ายด้วยกุ้งและต้นหอมนี่เลยสูตรที่แม่ทำให้กินตั้งแต่เด็กต้องมีผักกาดหอมสดๆด้วยอยู่ในเดือนแห่งความรักตุ้ยก็ขอทำให้คนที่เรารักกินบ้างค่ะนอกจากกินในครอบครัวแล้วตุ้ยยังตักไปให้เพื่อนรักนางเอาไปกินแกล้มเบียร์เพื่อนตุ้ยกินติดใจใหญ่เลย
หอมก็ พอหมูเริ่ม ตอน พอหอม แล้ว และ แต่ง เราก็ แม่ และ เด็ก ยังอยู่ วันนี้ ด้วย